วิธีดูว่าใครเข้ามาส่องสตอรี่เรา วิธีดูใครเข้ามาส่อง Facebook เรา อัปเดตใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Channel ด้วยนะครับ ไปดูกันนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าดูนะครับ ว่าใครเข้ามาส่องสตอรี่เราใครเข้ามาส่อง Facebook เรานะครับทำกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่แอป Facebook ก่อนเลยนะครับ เห็นที่ขีดสามขีดนี้ไหมครับ กดเข้าไปที่ขีดสามขีดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆกดคำว่าการตั้งค่านะครับ จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนนะครับ หาคำว่า กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะครับ แล้วเพื่อนๆหาคำว่า Story นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะครับคำว่า Story เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็เข้าคำว่าความเป็นส่วนตัวของ Story นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเลือกคำว่ากำหนดเองนะครับ นี่นะครับเป็นที่ที่เป็นช่องว่างนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนี่นะครับ คนที่เข้ามาส่องสตอรี่เรานะครับ ส่วนคนที่จะเข้ามาส่องเฟซเราจะให้เพื่อนๆปัดไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่ครับจะเป็นประวัติการเข้ามาส่อง Facebook เรานะครับ ว่าเขาได้เข้ามาส่อง Facebook เรานะครับ ถ้าพี่ๆติดปัญหาเรื่องใดก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาตอบให้ผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ